สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะ ถนนสาทรติดอีกแล้วจ้าพี่น้อง ติดอีกแล้วจ้า สาทร ตั้งแต่วิทยุสาทรสี่แยกสาทรติดตลอดเลยค่ะ สี่แยกสาทรไป วิทยุพระรามสี่ติดเหมือนกันค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะ ติดมากๆเลยค่ะ วันนี้วันพุธนะคะ ช่วงเวลานี้ติดมากๆนะคะ ไม่มีใครควบคุมจราจรได้เลยค่ะ สาเหตุติดตลอด คนที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยนะคะ ติดจริงๆ เส้นสาทรติดมากๆนะคะ จากวิทยุมาสี่แยกสาทรติดสุดๆ ไม่ขยับ จากสี่แยกสาทรไปวิทยุหรือพระรามสี่ ก็ติดไม่ขยับอีก ทางหน้า อาคารสาทรธานี จาก สีลมมาสี่แยกนราธิวาสพอวิ่งได้ ช่วยหน่อยนะคะ ท่านจราจรที่พูด ติดสุดๆจ้า พี่น้อง อาทิตย์นี้ติดมากๆเลยค่ะ เวลาเร่งด่วน ติดสุดๆจ้า ตามสภาพในภาพนะคะ ติดไม่ขยับเลยนะคะ ขยับประมาณ10 กว่าคันได้นะคะ พี่น้องดูเอาเองแล้วกันนะคะ วันนี้